สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกับปิ้งไก่ตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ตำสมพี่น้องโดนระเบิดกินตำมัน
โทษ
หมูเพื่อนบ่
มาให้ลูกให้เขาอิ่มบ่
ก็ มันอยู่ข้างไว้นะ
ระวังพอ
ถูกตาเนาะ
โอ้ยไปแนมขับกันพอ ระวังนะพอ
กิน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 
ตาลให้ เลี้ยวแล้วน้ำได้พอไหน น้ำเด่นรอดพอ
อืม
ตาน้องอะนะ ล้างมือคักๆอาบน้ำเด่นเลย เอ็นไข่
ชัวร์เลยพี่น้อง เอาบ่วงตักเอา เออกินแบบนั้นละ ไก่ก็ซื้อแต่ว่านนี่ไก่นะ
ซื้อมาให้ลูกให้เมียกินเมื่อวานนี่ผัดลูกเมียผัด บ่อยู่พี่น้องเอ้ยไปหา FC อยู่เพื่อนปฐวัน สบายดีพี่น้องเขาจะอยู่คน กินลูกเขาเกือบกันเลยกับไก่
งานจานเดียวกันคุณนะ
แม่ก็ไป ซื้อห้ามไป
พันธเมื่อนี่ต้น 60,000 ลืมตัดเสร็จเนาะพี่น้องข้าวไปเลย วาดเขาตำบังหุงในอันงานดีเงินอันนั้น
งานศพ
งานศพนะ โอ้บ่กล้ากินว่ะอากาศร้อนๆตำบังหุง กินแต่อันนะนุ้ย
ทำไมถึงไปก็
ไปอุบลอุบล โทรหาเลยว่ะไปอุบล ไปบ้านกับเกือบทุก ครบหมู่นะ หยอกกันหัวกัน หยอกขึ้นคือสมัยเรียนนะ หมู่กะ มันเป็นแบบ เหลือสองโตสู้เลยเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> ไปแล้วแม่นบ่ นางลี่กับนางเจ๊กนางเจ๊กครับ หมู่เต้ๆมีทุกรูปแบบพี่น้อง คำว่าหมู่พี่น้องบ่เฮาบ่ ยังแยะว่าเออมันนั่นเป็นแบบนี้นี่เฮาบ่ลิ้น ได้หมดเต้ๆพี่น้อง บุญออกพรรษาแต่ไปลิ้นพุ่นละ
มี FC เพิ่นว่า เรื่องที่อ้นเว้ามื้อนั้นนะพี่น้องมี FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่า อ้นน่ะว่าให้ผู้ใหญ่ใจดีนู่นนี่นั่นอ้นบ่ได้มีเจตนาหรือว่าว่าหยังให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นฝากเงินมาให้นะพี่น้อง แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ใจดีเนาะสิฝากเงินมาให้น้องคิงอีกหั้นนะ คืออ้นหาให้ผ่านแม่เฒ่ามอนผ่านน้องอ้นผ่านน้องมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดฝากมาอ้นสิบ่ขอรับจังซี่นะพี่น้องความหมายน่ะ
นอกจากว่าผู้อื่น
บางทีอ้นไปถ่ายของถ่ายคลิปบางทีก็เห็นคอมเมนต์แบบนี้นะ แบบ เอื้อยก็ เห็นคอมเมนต์แบบนี้แล้วก็บ่ดีใจพี่น้องเอ้ยคืออ้นไปเห็นคอมเมนต์ที่ว่าให้ตัวเองในคลิปเอื้อยอ้นก็บ่ดีใจหั้นนะพี่น้องเรื่องของเรื่องมันน่ะ นอกจากว่าไปซอยแหละคือบ่ต้องเฮ็ดคลิปผ่านได้ แต่ไปซอยแหละอ้นจะบ่เฮ็ดคลิปแบบนี้นะมีแต่เฮ็ดคลิปแบบส่วนตัวแล้วก็ถ่ายแล้วส่งไป ให้ผู้ใหญ่ใจดีหั่นเนาะพี่น้องเนาะ มาได้ เอามาเข้า
อืม
เหือน ออกแล้วเหือ กินน้อยผสมน้อยน้องบอลนี่
เออ
ครับพ่อ
อ้าวหมดเจ้าอีก
หมดบ่ หมดบ่
บอกตัด อยากกินส้มนะพี่น้อง ซื้อมาแต่บ้านนี่ข้าวปุ้นจ้ะ
โอ้โห
ตำ
ได้เลยอ่ะ
แต่ว่าที่เจ้าวัดพี่จะอันนี้ไพ่ติดเลยคุณเขาให้ลูก
เมื่อวานก็เอาเข่าไปป้อนหมดเมื่อวาน
อีต้นเด้ <laughs> อีต้นเด้ <laughs> อีต้นเด้ เพิ่นกินนมเลยแต่เช้ากินก่อนหมู่เลยกินนม ไม่เฮ็ดลูกเพื่อน มีแห้งลูกบ่เจ็บพี่น้อง มี FC ก็เม่นมาพี่น้องถามเต้ๆเนาะบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่ ช่วงนี้บ่ได้ไปดอกพี่น้องเสร็จกับเพื่อนก่อนช่วงนี้ มันสิเข้าหน้าฝนแล้วเฮาสิเฮ็ด สวนทั้งหน้าพี่น้อง เฮ็ดอ้อมบ่อ้อมหยังแล้วก็ซื้อตะนางมาแล้วก็สิปลูก กล้วยแด่ข้างหน้าพี่น้องแล้วก็ว่าสิกอกหินไข่ แล้วก็
หรือไม่
ปลาเฮาพี่น้อง
หรือไม่เพิ่ม
เบิ่งก่อนเวียกกะเพราะว่าเวียกเพิ่นก็เอาคนใหม่มาอยู่แน่พี่น้อง นอกจากว่าคนผู้นั้นออกแล้วก็เต้ๆก็ซับคืนพี่น้อง เวียกแบบนี้ คันว่าเวียกกับแบบหยัง ในแบบค่ายแบบนั้นนะ มันบ่เป็นแบบเป็นองค์กรแบบค่ายแบบครอบครัว เราสามารถแบบเปลี่ยนกันได้ มาได้นะพี่น้องการเวียกอัน ค่ายแบบองค์กรเนี่ยเฮาพักกันยากพี่น้องครอบ อันนี้เพิ่นว่าเพื่อนเพิ่นว่ามาโลดลูกบ่สบายก็ มีแต่เต้ๆเฮ็ดกับเพื่อนกับชาติพี่น้องเฮ็ดคลิปนำแล้วก็อันใดบ่คัก จัดการหมดแล้วพี่น้องภาย เอาไปเข้าหน้าฝนพี่น้อง เตรียมหาเครื่องปลูกของพังพี่น้อง เราติดตามเบิ่งหน้าบ้านพี่น้องเต้ๆเฮ็ดบ่แถวหัวพุ่นแหละพี่น้องที่ถ้ามันกว้างเฮาสิเอาตูบน่ะออกพี่น้องเสาไม้ตัวห้อยตูบนะเฮาจะเอาลงมันจะเฮ็ดอะไรกระโดกกระเดอยู่พี่น้อง พอเฮ็ดไปแต่ละอย่างพี่น้อง แล้วก็สิอ้อมแล้วก็สิหาน พอสิไข่มาปลูกก็หลายพี่น้อง กกม่วงอยู่สวรรค์ป้ากกม่วงใหญ่งามนะยังบ่ไปถามมึง ซ้ำมันนี่แหละ จักสิเท่าใดแสนหนึ่งก็พอซื้ออยู่มันใหญ่อะลิ
300,000เพราะ
บ่ ยังบ่ฮู้นะ บ่ติ300,000เงินเดือนออกก่อนสิไปเบิ่งพี่น้อง อาจจะของซอกกกมากับแบ้เฮ็ดเต้ๆก็สิอ้อมก่อนพี่น้องอ้อมปลูกมัง ไว้ในอันนั้นนะบ่อนเต้ๆเฮ็ดพี่น้อง
เมื่อวาน FC ก็มาพี่น้อง มาแต่เมืองหลวงพุ่นละ โทรหาไปลิ้น เพิ่นไปน้อยเมื่อวาน
ลวงแรงลวงบางบ่ ก็ตกไกลอยู่เนาะ
เสียดายบ่เต้บ่อยู่เด้ล่ะ อุ้มห่วน เขาบอก
มาอยู่
ลูกเจ้าหันมาเบิ่งในโทรศัพท์มาเป็นตาแพงเบิ่งตัวจริงให้เป็นตาแพงเหรอ
แม่นบ่
บ่ซ้ำลูกเจ้าลูกเจ้าโลด
คนต่างประเทศเนาะ
ลูกต่างประเทศ
อันนี้หล่อแบบลาว
ออโต้สปีดออโต้สปีดว่าพออุ้มลูกตัวเองผัดออโต้สปีดเอ้าว่าบ่แม่นนะค่ะว่าบ่แม่นออโต้แล้วลูกตัวเองโอ้ยว่าซะอ้วนเออ
ๆอืม
เขาไปนอนอยู่สวรรค์
มื้อวานนี่ครับไปนั่งลิ้นพี่น้องนั่งลิ้น ห้านปิ้งงัวหมู่ จนพ่อกันหลายคนมาแล้วก็ไปนั่งลิ้นนั่นเลยเมื่อวะ เลยก็อยู่ประมาณ6 โมงพุ่นแหละพี่น้อง6 โมง7 โมงบ่
เดี๋ยวมาฮอดเมื่อคืนหนึ่ง8 โมงแล้ว
จักโมง 7 โมงบ่
8 โมงจนเข้า9 โมงละ
มึงบ่นอนอยู่สวรรค์เต้ว่ามึงเดึกแล้วบ่แล้วลูกกูบ่สบายว่ะเมื่อก่อนว่า ก็มีสติอยู่บ่เฮาก็ บอกหมู่ว่าเอาเมื่อไกลอยู่ว่ะ โอเคเข้าใจว่ะ ก็เลย
ส่งสการน่ะบ่าย 1พี่น้องเอ้ยบ่าย 2
คันบ่มีลูกมีหยังก็สบายนิดนึงเอามาก็ บ่
เอาไหมลูกเอาไหมกินรถจ้า ฮะ เอาไปแหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้า